สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ จากโชว์รูมซัมมิทฮอนด้ายูสคาร์สาขาพัฒนาการรถมือสองคุณภาพดีนะคะ ก็วันนี้ค่ะ เอมีรถนะคะมาแนะนำลูกค้านะคะ วันนี้ทางโชว์รูมของเรานะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะราคาพิเศษนะคะ ก็คือปรับราคานะคะรถ Honda City แล้วก็ Honda Civic นะคะ เดี๋ยวราคานะคะจะพิเศษขนาดไหนเดี๋ยวตามไปชมรถกันเลยค่ะก็เดี๋ยวเอ๋พามาดูคันแรกกันก่อนนะคะ ก็จะเป็น Honda City คันนี้นะคะ City คันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น 1.5 นะคะ ตัว V เป็นรถปี 2017 นะคะ ตัว Minor Change ของเรานะคะจะมีจัดโปรโมชั่นนะคะ มีสีบรอนซ์เงิน สีดำนะคะ แล้วก็มีสีเทาเข้มด้วยนะคะ ราคาพิเศษ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถรอบคันทางโชว์รูมมีการปรับสภาพทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในของเขาคันนี้จะเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันก่อนนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะเบาะผ้า อันนี้ของเราคลีนทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ออปชั่นก็เพียงพอต่อการใช้งานนะคะ ด้านหน้าคอนโซลสวยสะอาดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเลขไมล์นะคะ จะวิ่งไปที่ 73,000 กิโลเท่านั้นนะคะ การันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100%ค่ะ ทางโชว์รูมของเรามีการคัดและตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ก็โปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับ Honda City นะคะ ราคา 399,000 บาทเท่านั้น ราคานี้ก็จะเป็นราคาพิเศษเฉพาะจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปชมรถอีกคันหนึ่งก็จะเป็น Honda Civic นะคะสำหรับ Honda Civic คันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น 1.8 ตัว E นะคะ เป็นปี 2018 ตอนนี้ทางโชว์รูมของเราก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษเหมือนกันนะคะ ปรับราคาพิเศษนะคะ เหลืออยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นนี้จะเป็นราคาพิเศษนะคะ จัดไฟแนนซ์เท่านั้น และตอนนี้นะคะของเราก็จะมี บางคันเท่านั้นนะคะ ที่แถมประกันภัยนะคะ ชั้นหนึ่งไปด้วยนะคะยังไงลูกค้าสนใจก็สามารถโทรสอบถามข้อมูลได้เลย คันนี้จะเป็นสีเทาเข้มนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจหรือสีครีมค่ะ นี่ค่ะ ภายในสวยสะอาดมีการปรับสภาพทำความสะอาดคลีนตรวจเช็คมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ 599 มีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะ ลูกค้าต้องการ สีดำสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทาเข้มของเรามีทุกสีเลยนะคะ ยังไงสนใจก็สอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะคะ ของ A นะคะ จะเป็นโชว์รูม Honda สาขาพัฒนาการนะคะ จะอยู่ถนนพัฒนาการปากซอย 30 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าโชว์รูมของเอเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามข้อมูลเอได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ เบอร์ของเอติดต่อก็จะเป็นเบอร์ 0863818421 นะคะ ลูกค้านะคะสบายใจได้รถมือสองทุกคัน ทางโชว์รูมของเรานะคะ คัดและตรวจเช็คมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ เอขอแนะนำนะคะรถที่ทางโชว์รูมของเราจัดโปรโมชั่นนะคะแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังไงลูกค้าสนใจสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้เอขอจบการแนะนำรถแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ